ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสุดารัตน์ วัฒนพฤติไพศาล ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลจุมพลโพนพิสัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง
นางสุดารัตน์ วัฒนพฤติไพศาล เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ตำแหน่งปัจจุบัน ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลจุมพลพลพิสัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง
ประวัติการศึกษา จบการศึกษาประกาศนียบัตรนาฏศิลป์ชั้นสูง เอกละคร วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ กรมศิลปากร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จบการศึกษาศึกษาศาสตรบัณฑิต เอกนาฏศิลป์ไทย วิทยาลัยนาฏศิลป์กรุงเทพ สมทบสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จบการศึกษามหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยนเรศวร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายในโรงเรียน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ครูผู้สอนสาระดนตรีและนาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหก หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่หก ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสาม และคณะกรรมการงานวิชาการโรงเรียน และงานสนับสนุนพัฒนาผู้เรียน โดยเป็นครูผู้รับผิดชอบชุมนุมนาฏศิลป์ การปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตวิญญาณความเป็นครู รักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีความรัก เมตตา เอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ลูกศิษย์โดยเสมอมา อบรมฝึกฝนเสริมความรู้ ทักษะและนิสัยที่ดีงามแก่ลูกศิษย์อย่างเต็มความสามารถ เน้นผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับลูกศิษย์ทุกด้าน ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนในวิชานาฏศิลป์ด้วยความมุ่งมั่น วิริยะอุตสาหะ ทุ่มเทเสียสละ เพื่อให้ลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าเป็นคนที่มีคุณภาพ ปรับตัวเองให้ทันยุคทันสมัย และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มีผลงานเชิงประจักษ์คือรางวัลระดับชาติหลายรางวัล นับได้ว่าเป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณความเป็นครู รักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีความรัก เมตตา เอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจแก่ลูกศิษย์โดยเสมอมา อบรมฝึกฝน เสริมความรู้ทักษะ และนิสัยที่ดีงามแก่ลูกศิษย์อย่างเต็มความสามารถ เน้นผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับลูกศิษย์ทุกด้าน ผลจากการที่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งกายวาจาและจิตใจ และร่วมพัฒนาจัดการศึกษาและการดำเนินงานของโรงเรียนมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับความรักและความศรัทธาจากลูกศิษย์ เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ชุมชน บุคคลทั่วไป และหน่วยงานต้นสังกัด โรงเรียนได้รับการยอมรับเชื่อถือ ได้เห็นภาพลักษณ์และการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ปฏิบัติงานด้วยการทุ่มเท เสียสละ ไม่ย่อท้อต่อข้อจำกัดและความยากลำบาก เห็นได้จากการช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุน และร่วมเป็นกำลังใจแก่เพื่อนร่วมงานจากการประเมินต่างๆ การร่วมกิจกรรมกับชุมชน ได้รับบทบาทเป็นผู้นำ หรือครูแกนนำนาฏศิลป์ เป็นผู้ประสานงานกับชุมชน ในการฝึกซ้อมฟ้อนรำให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เป็นประจำทุกปี เช่น รำบวงสรวงพระยาสุนทรธรรมธาดา รำบูชาหลวงพ่อพระเสี่ยง รำบูชาหลวงพ่อพระไสย รำบวงสรวงอนุสาวรีย์ปากฮ่อจังหวัดหนองคาย งานการแสดงแสงสีเสียง ตำนานเมืองปากห้วยหลวงอำเภอโพนพิสัย และรำบวงสรวงพญานาคในวันออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลก ซึ่งในงานมีผู้ฟ้อนรำนับพันคน ซึ่งถือว่าเป็นเวทีระดับโลก ครูและนักเรียนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น อีกทั้งได้นำนักเรียนเข้าร่วมขบวนฟ้อนรำ งานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาเป็นประจำทุกปี นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในผลงานและเกิดประโยชน์ต่อสาธารณชน และนับเป็นโอกาสที่ดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ผลงานด้านวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่สาธารณชน โดยแสดงร่วมกับดารานักแสดงและประชาชนทั่วไป และมีการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ เช่น จากสื่อออนไลน์ในโทรทัศน์หลายช่อง ทั้งในระดับจังหวัด ระดับประเทศ และระดับโลก ผลจากการเป็นผู้นำในการฝึกซ้อมฟ้อนรำ และทำให้ได้รับการยอมรับ และเป็นแบบอย่างที่ดีจากชุมชนและหน่วยงานอื่น การพัฒนาตนเอง ได้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนาวิชาชีพจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งที่เกี่ยวข้องกับงานการเรียนการสอนและงานที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนเพื่อเพิ่มศักยภาพผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างสูงสุด เช่น การอบรมครูเครือข่ายด้านนาฏศิลป์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง อบรมโครงการดนตรีนาฏศิลป์อาเซียน กรมส่งเสริมกระทรวงวัฒนธรรม เป็นต้น ผลจากการศึกษาอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ด้านนาฏศิลป์ จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งได้รับความรู้และการถ่ายทอดที่ถูกต้องตามแบบแผนนาฏศิลป์ จากศิลปินแห่งชาติด้านนาฏศิลป์ ได้แก่ อาจารย์รัตยะวิสิตพงศ์ อาจารย์รจนาพวงประโยง และอาจารย์เวณิกาบุญนาค ศิลปินแห่งชาติ สาขานาฏศิลป์ไทย และผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดงนาฏศิลป์ โดยอาจารย์สุรัตน์จงดา และได้นำไปพัฒนาและฝึกซ้อมนักเรียนให้ปฏิบัติตามแบบต้นฉบับที่ถูกต้อง ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลชุมพลพลพิสัย ได้เป็นตัวแทนทั้งระดับเขต ระดับภาค และระดับชาติ อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ลักษณะการสอนและการจัดการเรียนรู้ และมีผลที่เกิดกับผู้เรียน ได้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของตนเอง โดยการใช้รูปแบบในการบริหารจัดการชั้นเรียน สู่ขั้นตอนการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยหลักการ สี่ ก เสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน และได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอนนาฏศิลป์ในโรงเรียน โดยเชื่อมโยงและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ และมีความสนใจทักษะด้านนาฏศิลป์ นักเรียนมีผลงาน ชิ้นงาน และภาระงาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ มีผลการประเมินอยู่ในระดับดี และได้นำเสนอผลงานการแสดงนาฏศิลป์ตามโอกาสต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมนาฏศิลป์ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ทั้งในระดับเขต ระดับภาค และระดับชาติ อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เด่นชัดมากมาย รางวัลระดับชาติ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ได้แก่ กิจกรรมระบำมาตรฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การแสดงตลก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และรำวงมาตรฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการเผยแพร่ผลงานของนักเรียน ทางสื่อออนไลน์ เช่น เว็บไซต์ของโรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม และข่าวประชาสัมพันธ์โรงเรียนตามโอกาสต่างๆ และผลจากการจัดการเรียนรู้ นำไปสู่การมีลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จ ทั้งในด้านการดำเนินชีวิตในการศึกษาต่อ และด้านการประกอบอาชีพ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมลเกิดเกียรติสุขค่ะ เป็นศิษย์เก่าของคุณครูสุดารัตน์วัฒนพฤติไพศาลค่ะ คุณครูสุดารัตน์นะคะ เป็นคนที่มีความเพียรพยายามค่ะ ในการเรียนและการสอนนักเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสอนปฏิบัติหรือการสอนทฤษฎีนะคะ ซึ่งคุณครูสุดารัตน์นะคะ ได้เป็นครูคนแรกในการสอนวิชานาฏศิลป์ให้กับดิฉันค่ะ และสอนให้ดิฉันรำเป็นตั้งแต่ดิฉันเรียนอยู่ชั้นป สี่ นะคะ ดิฉันมีความตื่นเต้นและความภาคภูมิใจค่ะ ในสิ่งที่ตัวเองได้รับประสบการณ์การเรียนรู้จากคุณครูค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธิติวัฒน์แสนดุษฎีครับ กระผมขอขอบพระคุณคุณครูสุดารัตน์ วัฒนพฤติไพศาลอย่างสูง ที่ได้ให้ความรู้ทางด้านศิลปะและนาฏศิลป์ จนวันที่ผมจบระดับประถมศึกษา ทำให้กระผมหลงรักและหลงใหลในการฟ้อนรำมาก คุณครูท่านเป็นผู้ชี้ทางให้ ให้กระผมต้องศึกษาต่อที่สาขานาฏศิลป์ เป็นผู้สืบทอดและสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงาม ในปัจจุบันนั้นกระผมกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ เป็นสถาบันที่ผลิตบัณฑิตแห่งศิลปะ กระผมรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นลูกศิษย์ของคุณครูสุดารัตน์ วัฒนพฤติไพศาล ท่านเป็นคุณครูที่กระผมเคารพรัก และยกย่องให้เปรียบเสมือนเป็นแม่คนหนึ่ง ที่คุณครูคอยช่วยเหลือ และคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา กระผมจึงขอนำแบบอย่างของคุณครู ไปพัฒนาด้านวิชาชีพของกระผมในอนาคตครับ
มีความแตกฉานทั้งในเนื้อหา ความรู้ มีองค์ความรู้ นวัตกรรมหรือผลงานที่มีคุณภาพ สามารถนำไปเผยแพร่ในระดับประเทศ หรือนานาชาติดังนี้ นำเสนอผลงานเชิงประจักษ์ ผ่านการจัดทำคลิปวิดีโอ โดยการสัมภาษณ์ซักถาม ผ่านทางวิดีโอคอลทางโทรศัพท์ ด้านวิชาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ระดับชาติ จังหวัดนครนายก เพื่อรับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด จากสพฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำเสนอผลงานเชิงประจักษ์ เพื่อรับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด จากสพฐ ณ จังหวัดนครนายก ระดับชาติ ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรม การแสดงนาฏศิลป์ ณ ประเทศลาว กระทรวงวัฒนธรรม เผยแพร่ผลงานทางวิชาการ ลงตีพิมพ์ในวารสารบัณฑิตวิทยาลัยรำไพพรรณี วิจัยการสร้างเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านรักศาสนาเรื่องเบญจศีลเบญจธรรม โดยใช้การฟ้อนชุดเบญจศีลเบญจธรรม สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีที่หนึ่ง ฉบับที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด งานวิจัยการพัฒนาชุดฝึกปฏิบัตินาฏศิลป์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อพัฒนาการเรียนรู้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีที่สอง ฉบับที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เป็นแบบอย่างได้รับการยอมรับและนำไปขยายผลอย่างกว้างขวาง มีผลที่เกิดจากการทำงานที่สามารถเป็นแบบอย่างแก่เพื่อนครูและนำไปปฏิบัติได้จริง การสร้างนวัตกรรมและการวิจัยเพื่อพัฒนา มีผลการทำงานที่เป็นแบบอย่างให้เพื่อนครู และสามารถนำไปพัฒนาการเรียนการสอน มีการพัฒนาจัดหาประยุกต์ใช้นวัตกรรม ในการจัดการเรียนนำไปใช้ได้ผลดี โดยจัดเตรียมสื่อประกอบการสอน เครื่องมืออุปกรณ์ ให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติที่สอดคล้องกับหลักสูตร เช่น ชุดฝึกปฏิบัตินาฏศิลป์ เอกสารประกอบการเรียนการสอน และวิดีทัศน์ประกอบ ผลจากการทำงานสามารถเป็นแบบอย่างและนำไปปฏิบัติได้จริง ส่งผลให้ครูประสบความสำเร็จและบรรลุตามจุดประสงค์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เกิดผลงาน ชิ้นงาน ตามกระบวนการพัฒนาที่ยั่งยืน และเป็นแบบอย่างได้
ผลการปฏิบัติงานและการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นที่ยอมรับของนักเรียน สถานศึกษา ผู้ร่วมงาน สังคมชุมชน และเห็นผลจากการอุทิศตนเพื่อประโยชน์แก่วิชาชีพตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติงาน ได้พัฒนานักเรียนให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู เป็นที่ยอมรับแก่เพื่อนครู ผู้ปกครอง ชุมชนและสังคม ครูผู้สอนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัด จากการได้รับรางวัลในระดับเขต จังหวัด ภาค ระดับชาติ ดังต่อไปนี้ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมนาฏศิลป์ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคและระดับชาติ ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน จาก สพฐ รางวัลครูเกียรติยศ Teacher Award สาขานาฏศิลป์ ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จาก สปช รางวัล Super Teacher Award ครูต้นแบบที่มีความเข้มแข็งในการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จาก สพฐ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากคุรุสภา รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ รางวัลหนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากคุรุสภา รางวัล เอ็ม โอ อี Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาขาอนุรักษ์มรดกไทย กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากคุรุสภา รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ด้านบริหารจัดการชั้นเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และรางวัลรองชนะเลิศ เหรียญทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จาก สพฐ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลพฤหัสบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูดีในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด เหรียญทองระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านวิชาการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จาก สพฐ และได้รับโล่เชิดชูเกียรติให้เป็นรัตนมณีศรีนาฏศิลป์ ศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม